สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราพากินครับผมวันนี้เรามีของลดราคาแล้วก็อันนี้เราเคยกินหรือยังไก่ทอดถามใครวะเคยกินหรือยังนั่นน่ะเด็เบอร์เกอร์ไก่ทอดซอส spicy มาโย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  <laughs> จาก36บาทเหลือ29บาทครับผม จะบอกว่าจาก29บาทเหลือ36บาทก็ไม่ได้เพราะมันแพงไปครับต้องนั่นแหละลดมา กี่บาทที่รัก7บาทใช่ไหม ลด7บาทนะเดี๋ยวมาดูกันเขาส่งมาแล้วฮะ บางทีเราก็สั่งของบางเซเว่นเนาะสั่งไปแบบ ขอบ่นนิดนึงแบบประมาณว่า เขาน่าจะดูสต็อกหน่อยไงบางทีเราชอบสั่งของเซเว่นบ้างเลยบางทีก็เราสั่งบางทีเป็น10อย่างนะแล้วสักพักนึงก็โทรมาพี่คะของหมดค่ะ เขาน่าจะเช็คสต็อกหน่อยไงว่าก่อนที่จะสั่งออนไลน์ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะแต่เราก็ไม่รู้ระบบการทำงานของเซเว่นเป็นยังไงเนาะว่า บางทีแม่งเราอยากกินอะบางที10อย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยวเราได้กินละเราแบบไม่ได้ออกมาข้างนอกเงี้ยเนาะเดี๋ยวก็โทรมาพี่คะอันนี้ก็หมดค่ะอันนี้ก็หมดค่ะอันนี้ก็หมดค่ะอะไรเงี้ยแม่งหมดทุกอย่างเลยเว้ยเมื่อกี้เนี้ย คุณโบเลยบอกว่างั้นพี่ไม่เอาแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนสาขา <laughs> แค่มาบ่นให้ฟังเฉยๆก็คือเราก็ไม่รู้นะว่าระบบเวลาของหมดอย่างเงี้ยเขาติ๊กหรืออะไรเงี้ยเขาน่าจะเข้ามาดูเนาะพอของหมดมันน่าจะเตือนในว่านี่อันหมดแล้วก็จะได้บอกว่าพี่คะอันนี้หมดแล้วคือ feel เราเวลาเราอยากกินหรืออะไรเงี้ยแล้วพอเวลาเรามารู้ที่หลังเงี้ยบางทีมันรอ10เกือบ15นาทีบางทีโทรมาเรามาบอกเราเงี้ยแค่บ่นให้ฟังเฉยๆใครมีเขาเรียกว่ามีข้อมูลก็ลองมาคอมเมนต์หน่อยพี่ก็อยากเข้าใจเหมือนกันว่าแล้วของหมดเขาไม่รู้หรอวะเขาแทนที่จะบอกเราก่อนอะไรประมาณนี้อ่ะไปครับเข้าเรื่องครับผม บ่นหน่อยบ่นหน่อยเป็นความสงสัยมาเป็นปีละมาเดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ยเขาเปลี่ยนซองใหม่หรือเปล่าแต่ว่าซองแบบนี้ไม่เคยกินเว้ยเพื่อน มาเดี๋ยวเรา อ๋อเขาตัดมาแล้วเขาเวฟมาแล้วไง นี่มีคนหิวว่ามีคนหิวว่าเนี่ยคนชอบหิวสั่งเซเว่นไงบางทีก็หมดจนหมดเนาะเราเปลี่ยนสาขาดีแถวบ้านเรามันมีหลายสาขาโอ้โหนี่คนก็หิวด้วย บางทีเราก็คิดว่าเราจะจบในมื้อนั้นด้วยการสั่งแบบหลายๆอย่างใช่ไหมแต่ก็เข้าใจแหละบางทีมันก็หมดอย่างสองอย่างเราก็โอเคได้แต่บางทีแบบสั่ง7อย่างเงี้ยหมดทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย เขาน่าจะดูหน่อยไงว่าสต็อกมันมีหรือเปล่านี่ก็คือเป็นไก่ทอดนะเพื่อนแล้วก็เป็นซอส and spicy โอเคครับ เฮ้ยเหมือนเคยกินว่ะอ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อน เฮ้ยเราแบ่งก่อนดีกว่าเราแบ่งความรู้สึกหุ้ยทำไมเบอร์เกอร์มันย่นๆเหมือนอะไรเลยวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวตัดก่อน <laughs> อ๋อคุณโบเขาบอกว่าไม่มีคนอาจจะไม่มีคนมาตัดสต็อกนะเราไม่รู้เราไม่เคยทำงานเซเว่นอะ ชิ้นมีความเท่าเทียมกันไหมเราให้เมียชิ้นใหญ่อะ เฮ้ดูรักเมียมากแหละ เอานิ่งนิ่งอันนี้ ไงของกูเดี๋ยวอันน้อยไหม
เหมือนอันลูก กินนะ
ให้อันใหญ่ดูหน้าดิ <laughs> ได้กินอันใหญ่ใครอีอีอ่ะ ต้องการซอสไหมมันแห้งไปไหม
อืม ไม่แห้ง
เดี๋ยวไม่แห้งโอเค
อร่อยอร่อยเลยนะแต่ถ้าใส่ซอสมะเขือก็จะนัวกว่านี้
ดีไหม ก็ให้มันฉ่ำๆกว่านี้หน่อยไง
อืม
รสชาติไม่ใส่ซอสกี่คะแนน
8เลยนะ
ให้8เลยเหรอ
9เลยอร่อย
หิวเปล่า
มันไม่แห้งอ่ะ
มันไม่แห้งแล้วก็มันเป็นรสมี spicy เหมือนที่เขาบอกไหม
นิดนิด
ติ๊ดๆเป็นไก่ spicy
อืมไม่ได้เผ็ดมาก แต่ให้รู้สึกก็เผ็ดอ่ะแต่ก็คือไม่ได้แบบรู้เผ็ดขนาดนั้นแต่ซอสมาโยเนี่ยอร่อย
เอาไหม ใช่ซอสมาโยอร่อยใช่ไหม เอาบ้างนะโม
เอาไหม
กัด กัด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 โอ้โห
กัดแค่นั้นจะรู้สึกอะไรวะ
คืน <laughs> เอาคืนแบบนี้ไป
มานี่มา
ให้เท่าไหร่นะ
9เลย
โหให้9คะแนนเฮ้ ฮะเยี่ยมเยี่ยมอร่อย
อ๋อ
ดีครับมา ไก่ทอดซอสมาโย spicy เว้ย spicy mayo อะ อร่อยแซ่บเขาว่างั้นอ่ะชิมครับผม กินคำหนึ่งแม่งก็จะหมดแล้ว <laughs> แบ่งไปทางนู้นเยอะไปหน่อย ข้างในเผ็ดมาก แต่สำหรับตอนแล้วมันแห้ง
มันอยู่ตรงนี้หมด
นี่ ซอสอยู่ทางนู้นหมดไงโบบอก เออว่ะแห้งจริงว่ะ
ไม่มีซอสอะไรเลยนะ
เออของไม่มีซอสเลย ซอสอยู่ข้างหมดนะ อ่านตรงนี้ อ้าวเฮ้ยนี่ก็หมดด้วยเหรอ
ไม่ลงอ่ะ
ชีวิตมันเศร้าจังวะ มีแต่ความเหือดแห้งนะเพื่อน อุ้ย แต่ เทียบกับในซอยเรา <laughs> คนไม่ได้มันของมันเทียบกันไม่ได้อะ เขาได้ซอสแล้วดีเอาซอสอยู่ทางเธอหมดเลยเหรอ
ใช่
<laughs> หมดแล้วว่าจะหันไปขอชิมซอสหน่อยไม่ไหวหมดแล้วหิวจัด ซอส เริ่มจะได้กลิ่นซอสละซอสมะเขือเทศ <laughs> แสดงว่าทั้งหมดเหมือนที่เขาบอกแหละน่าจะ9แหละซอสฝั่งเรามันเหือดแห้งอาจจะต้องกินแบบคนเดียวแบบอันนึงไปเลย แต่ก็ได้อยู่นะ ก็เริ่มรู้สึกถึงซอสในนี้แล้ว แต่ซอสน่าอยู่ตรงเยอะ แต่ตอบว่ามันฝืดคอ8แล้วกัน8เต็ม10ประมาณนี้ใครอยากกินก็ลองดูเบอร์เกอร์ไก่ทอดซอส spicy mayo ลดอยู่ตอนนี้36 บาทเหลือ29 บาทครับผม ไปละสบายสบายสไตล์เราพากิน โมบ๊ายบายเจอกันครับ
โมบายบายก่อน
โมโหคุมผ้า
บายบาย
<laughs> มีความเผ็ดนิดๆนะจะว่าไม่เผ็ดเลยก็ไม่ได้บ๊ายบาย เดี๋ยวมันจะวิ่งมาบ๊ายบายอีกทีหนึ่งนะ บายโม โม บายดิ บายเนาะ
บายก่อนครับคนเก่งเร็ว
นี่ บายก่อน
บายบาย
FC เธอ FC เธอมีนะแต่เขาไม่ตามนะเพราะเธอดื้อ เพื่อนๆครับเมื่อกี้ลืมบอกไปว่า117 กรัมนะถือว่าตึงอยู่นะขีดกว่าๆครับผมประมาณนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นรีบไปซื้อแล้วกันบายไป